ต้องไปหาหนูนุ้ยหน่อย พิเศษ มันจะข้ามไงอาจารย์ เอาตัดต้นกล้วย ตัดต้นกล้วยทอดได้
เดี๋ยวดูว่าเนี่ยมันหักเข้าไปต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมันมีภาพอยู่
ขึ้นไปเดี๋ยวแล้วตังค์มาให้จ้ะ จะลบนะ เดินทางไปแล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์โดดตัวปลิวเลยครับ เดินทางกันไปแล้วครับ รับชมว่าตอนนี้จะได้สักกี่ลูก แต่ก็สูงพอได้ครับ พอได้แกงไหมครับท่านผู้ชม นี่จะเอาไปแลกไข่นะครับ พอกินพอจะกินพอเพียงครับ ไปแลกไข่ในหมู่บ้านครับ จะได้สักกี่แผงครับ มารับชมครับ พอแลกไข่ไหมครับ ขึ้นมะพร้าวไปแลกเปลี่ยนครับ แลกไข่มั่ง แลกหมูมั่งครับ ได้หนึ่งลูกแล้วครับ สองลูกแล้วครับ สามลูกแล้วครับ สี่ลูกได้ครับ พอแลกไข่ครับ พอแลกไข่ไหมครับท่านผู้ชม ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วนะครับ คนยังปลอดภัยครับ สวัสดีครับ